เบลล่าและกองทัพพีคขอเบรกความหวานในจอจากละคร DareToLove ให้รักพิพากษา เพื่อมาช่วยเหลือเกษตรกรที่เจอปัญหาราคาเงาะตกต่ำในช่วงวิกฤตโควิด-19 เป็นการสานต่อไอเดียความฮอตจากไวรัลอาการกลัวขนเงาะของทนายทิชาในเรื่อง หลังจากผุดไอเดียแล้วก็ประสานทีมงานสายตรงกับชุมชนผู้ปลูกผลไม้จังหวัดนครศรีธรรมราช เหมาเงาะจำนวน 2,400 กิโลกรัม แจกจ่ายกับบุคลากรทางการแพทย์และชุมชนในกรุงเทพมหานคร พร้อมขอบคุณกระแสตอบรับของละครอีกด้วยค่ะ
เบลอะเห็นข่าวว่าเงาะอะราคาลงเบลก็เลยชวนพี่ต้นว่าพี่ต้นเรามาทำกันไหมเป็นแบบส่วนหนึ่งเล็กๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ด้วยค่ะ ได้ช่วยเหลือทางเกษตรกรด้วย แล้วก็ได้แบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ
แล้วสำหรับคนทำงานเองจริง ๆ มันอยู่แค่ คนดูมีความสุขไปกับเรา แล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปกับละครได้ยิ้มไปกับละคร เคยมีคนบอกว่าเป็น 2 ชั่วโมงที่เขาลืมเรื่องเครียดๆในชีวิตไปเลยสำหรับคนทำงานเองมันที่สุดแล้วล่ะครับ complete ที่สุดแล้ว
ส่วนในละครก็แจกจ่ายความหวานจนเปลี่ยนรสชาติน้ำทะเลไปแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ตกลงเป็นแฟนกันแล้ว แฟนๆ ก็ต้องมาตามลุ้นความเข้มข้นกันต่อในสัปดาห์นี้ ว่าความรักของพี่ทิชาและนายคิวจะต้องเจออุปสรรคอะไรอีก ซึ่งคุณพ่อตัวจริงปราบยุทธพิชัยก็ตามเชียร์ผลงานพระเอกป้ายแดงเรื่องแรกของลูกชายกองทัพพีค สังเกตจากอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อปราบแทบจะกลายเป็นอินสตาแกรมที่มีแต่ผลงานของหนุ่มพีคไปแล้ว ซึ่งคุณพ่อก็เป็นปลื้มกับกระแสตอบรับ พร้อมขอรีวิวถึงเสน่ห์ของตัวละครคิวให้แฟนๆสีสันบันเทิงได้ฟังแบบ exclusive กันไปเลยค่ะ
มันเห็นการพัฒนาในเรื่องของม.3 แบบนี้ม.6 แบบนี้ ผมก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะพัฒนาการตัวละครนี้ไปยังไงอีกเนี่ย
ผมอยากเห็นพี่มีแต่ความสุข ถึงผมจะเด็กนะพี่ แต่ผมจะปกป้องพี่ให้ดีที่สุด แล้วผมสัญญาว่าผมอ่ะ จะไม่มีวันทำให้พี่เสียใจ
ตัวละครชื่อคิวเขาใช้ความรักในการดำเนินชีวิตคิวมีรักอยู่2คนรักมากๆเลยก็คือคุณพ่อแล้วก็พี่ทิชาความรักมันทำให้ตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์ ก็อยากให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนแบบเปิดใจแล้วก็กดช่อง3กด33นะครับดูละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษานะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับพอละคร on air จบปั๊บแล้วค่อยพิพากษาเขาว่าคนที่ชื่อ นักแสดงที่ชื่อกองทัพพีคเนี่ยเราควรจะมอบความรักให้กับเขาไหมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Dare to Love ให้รักพิพากษานะครับฝากด้วยครับ